เว้ยมันเอาละมากับลีออนเอสเคนเนดี ครับ ตามนั้นเรามาเจอของจริงกันเลย rank Silver กันดีกว่านะครับ แม่งรีทุก วันที่13ของเดือน แล้วอีก2วันมันจะรีแล้ว อีก2วันมันจะรีแล้ว ของเดือนเหรอ โอ้โหของเดือนเหรอทุกคนคืออีก2วันอะอีก3วันดิอีก3วันมันรีแล้วเว้ยที่ผมต้องขึ้นแรงแดงให้ทันอะ ไอ้เหี้ย ไม่ใช่อะไรเว้ยผมอยากขึ้นแรงแดงไม่อยาก เล่นใหม่ไงแบบไม่ใช่ไม่อยากไม่ใช่เชิงเล่นใหม่ผมไม่อยากแบบ เชื่อกูมาเล่นแล้วขอขึ้นเป็นกำลังใจแล้วค่อยรีใหม่นะมันเหลือแค่3วันเว้ยทุกคนนี้ ไอ้โทรศัพท์ไม่รู้กี่วันผมเล่นอยู่ ไม่เป็นไรอันไหนก็ได้แรงแดง แต่ผมอยากแรงแดงทั้งซันฮันทั้งเซอร์แบบ ทั้ง PC แล้วก็ mobile เลยแล้วมาเจอลินกันในด่านนี้นะครับ โอเคบวกแต้มล้วนๆ ช่ำๆบอกเลย เอาลีออนก่อนเลยผมจะเอาลีออน2แขวนก่อนแล้วผมจะไล่คนอื่นไป แต่ถ้าไม่เจอลีออนก็ไม่เป็นไร มึงเจอกู3แขวนแน่ผมบอกเลยถ้าผมเจอลีออนประมาณกลางเกมหรือ late game ผมจะไล่มันอย่างเดียวคนเดียวเลย เพราะผมไม่ชอบการที่คุณมีจุติเยอะมันทำให้ผมนั้นกำหมัดตั้งแต่เคียคอเด็ดเวล100ที่กูเพิ่งมาหัดเล่นเนื้อตาแรกนั่นคือตาแรกทุกคนคอเด็ดโอ้เชิดด่านเฮียแล้วเนี่ย ผมเกลียดด่านเฮียนี่มากเลยวะ โอ้ยก้นลิน <laughs> แน่นปึงปังจริงๆเมื่อก่อนเขาเป็นคนเขาสวยนะ อุ้ย เสียงอะไรไม่รู้ แล้วกูเจอมึงไงเพื่อน เจอกู2แขวนแค่นั้นแหละ โดน เอ้าฟันไม่โดนเฉยไม่เป็นไร โอเค รู้เรื่องนะมันคือหน้าต่างเหรอวะ บัตรลัดเด้ง ผมยังไม่เฟดนะผมจะเฟดตอนมัน อันนี้ไป ไอ้เหี้ยหลอกแม่งไม่ได้วะ จะหลอกเฟดเอา อะไรเรียบร้อยจังหวะนี้มึงตายแน่ โอเคโดด สวยดิเก็บสแต็ก เรียบร้อยผมยัดไม้เลยนะถ้ามันเล่นไม้รอบนี้ นึกว่าจะขึ้นข้างบนวะ เล่นไม้ชัวร์เลยทุกคน งง เอาแม่งเล่นไม้คนเดียวบนแมปเลยน่ะ ขึ้นลงข้างล่าง มานี่ โอเค ผมจะไล่แต่มันเว้ย ไม่ว่าจังใส ไม่ว่าซีเป็นจังใสโดดเดอะบัว โอเคทางตันเล่นไม้นะ โอเค ไปเลยครับเฟดเลยครับลืมเฟดหลายรอบเหมือนกัน โอเคดีนะกูหมุนจอ ยัดไม้ได้นะ ไปไหนวะ สวยดิ โดด เครื่องระเบิดพอดี ไม่มีอะไรพี่แค้นส่วนตัวเรื่อง จุตินิดหน่อยเพราะพี่ยังไม่จุติสักตัวนะ น่าจะเครื่องนู้นอะ เฟดไปเลยเฟดหลอก อ้าว อะไรคุณจะมาหมุนอะไรของคุณ คุณ ทำอย่างนี้ไม่ได้ ลมไม้ หูฟังแม่งดีจัด ไม่ช่วยลีออนไปยัง แล้วลีออนจะเฟส2ไง แล้วลีออนจะเฟส2ไงคุณ คุณไม่ช่วยลีออนเอสเคนเนดีของผมอ่ะ คุณปั่นอยู่อย่างนี้หมายความว่าไงครับ คุณปั่นอย่างนี้หมายความว่าไงครับเอาไปแผลหนึ่งแล้วผมแขวนได้ด้วย ไปไหนแล้ว ไม่เป็นไร ฮะ อะไรของลีออนวะเนี่ยเอ้า อยากจะช่วยมากๆว่างั้น อยากช่วยมากๆว่างั้นลีออนเอสเคนดี แล้วผมเห็น ผมจะทำเป็นไม่เห็นแต่ผมก็เห็นแล้วว่าดิ ขอโทษแล้วกันที่ผมเห็นน่ะ คุยมาดิ ยืนนิ่งทำไมอ่ะ ใครเขามาช่วยกันตรงนี้ เขาฮิวกันแล้วด้วย แล้วผมซ้ำเลย ซ้ำเลยนะครับไม่ต่อครับลีออนชัวร์100 เปอร์ เอาไปหนึ่งแผล ล้ม4 อีสปอร์ตครับจบ โอ้โห ไม่มีแทงหลงไม่ได้เล่นต่อแทงหลงแทงหลง โอเค รู้เรื่องครับไม่มีแทงหลงอย่างนี้ เฮ้ยลินมันตึงเกินไปเปล่าวะทุกคน เรียบร้อยครับลีออนตายคนแรกเลย แตกเป็นที่เรียบร้อยสำหรับลีออนเอ็กซ์เคนเนดี ไปไหนวะอ๋อนี่ ไม่ขนาดมือเลยวะ เขาเดินพลาดมากอ่ะแบบ ไม่รู้ว่าเขามากับเพื่อนหรือเปล่านะแต่ว่า <laughs> ผมก็ไม่รู้อ่ะ น่าจะคานไปแล้วปะ คานไปแล้วทุกคน อ๋อโอเคเจอละ ตามนั้น ไม่มีใครรอดครับทุกคน ปั่น1เครื่องกับอีก4ศพ ไอ้ตุนมันจะตึงไปไหนวะเฮ้ย เล่นหันโคตรตึงเล่นเซอร์โคตรโง่กูเอง การเดาเกมระดับ 300% ไงทุกคน หลุมอยู่นี่หลุมอยู่นี่ โอ้หลุมอยู่ไซเดผมไม่ชอบด่านเชี่ยนี่เลยวะแม่งแอบง่ายสัตว์ โคตรเกลียดด่านนี้เลยไอ้ด่านตัวที่มันยิงวาดอะปิ้ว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 อะแม่งโคตรเกลียดเลย โอ้โห ผมบวก1ครับ บวก1เป็นที่เรียบร้อยสำหรับลิ้นของกระผม เฮ้ยจะให้ลิ้นผมไม่ตึงก็ยังไงอยู่จริงไหมทุกคนโหยอีกนิดอะ โอ้โหแม็กโทมัสไม่มี perk นี่เองอะ หรือซะว่า นะครับเขาไม่มี perk แม็กโทมัสเขาไม่ได้ใส่ perk มานะ GG ไปก่อน นะครับแม็กโทมัสเขาไม่ได้ใส่ perk มาเฉยเขาเลยชนะเว้ยไอ ผมเลยชนะลีออนอ้าวผมเห็น48 38อะ38ครับ เขาไม่ได้เอา perk มาเว้ยทุกคน เขาเล่นมอบไงเขามาเล่นมอบ งงอะไร